มาเปิดประเด็นค่ะ สามกีบนะคะ สื่ออ้างตัวฝ่ายประชาธิปไตยก็หงายเงิบค่ะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาสอนวิธีการนับวัคซีน ปกป้องรัฐบาลไทยไม่ได้ทำหายค่ะ จากที่กลายเป็นประเด็นร้อนแรงนะคะ แล้วก็มีการถูกโยงกันมาเป็นเรื่องทางการเมือง เมื่อทางด้านของสื่อยักษ์ของไทย แล้วก็บรรดาสาวกแนวร่วมม็อบสามนิ้ว ได้มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับจำนวนวัคซีน Pfizer ที่สหรัฐมอบให้ไทยโดยมีการอ้างค่ะ แล้วก็มีการบิดเบือนว่าอาจมีการหล่นหายระหว่างทาง หรือยักยอกไปนั้น ล่าสุดค่ะ วันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน Facebook ของ ยู เอส Embassy Bangkok ซึ่งก็เป็นเพจสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ก็ได้ออกมาโพสต์กราฟิกค่ะ แล้วก็เป็นแบนเนอร์ที่ชี้แจง พร้อมเนื้อหาสั้นๆว่าบุตรช้า วัคซีน Pfizer กี่โดสเป็นหนึ่งขวด แล้วกี่ขวดเป็นหนึ่งถาด มาหาคำตอบเกี่ยวกับวัคซีนที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพที่สหรัฐบริจาคให้กับไทย ซึ่งก็ได้มีการทำกราฟิกใหม่ที่เข้าใจง่ายให้กับเรา สำหรับอินโฟกราฟิกดังกล่าวค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่คลายข้อสงสัยของตัวเลข หนึ่งล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบ มาจากไหนโดยมีการระบุว่าค่ะ สหรัฐได้มีการส่งวัคซีนล็อตแรก สองร้อยห้าสิบเจ็ด กล่อง หนึ่ง กล่องเท่ากับ ห้า ถาด หนึ่ง ถาดเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ขวด หนึ่ง ขวดเท่ากับ หก โดส สองร้อยห้าสิบเจ็ด กล่องคูณ ห้า ถาด คูณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ขวด คูณ หก โดส เท่ากับ หนึ่งล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบ โดส ก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อประมาณวันที่ สอง สิงหาคมทางด้านของเพจ Facebook ยู เอส Embassy Bangkok ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความ พร้อมกับภาพถึงการมอบวัคซีนให้กับประเทศไทยอย่างเป็นทางการว่า วันนี้อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐไมเคิลฮีทร่วมยินดีกับนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา และรองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ณ ทำเนียบรัฐบาล ในโอกาสที่วัคซีนโควิด สิบเก้า ของ Pfizer จำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบ โดส มาถึงประเทศไทย เรายินดีที่ได้รับทราบว่ารัฐบาลไทยจะจัดสรรวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งกลุ่มเสี่ยงก่อน และเห็นพ้องว่าทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าสัญชาติใด ควรจะสามารถเข้าถึงวัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพได้ เมื่อร่วมมือกัน เราจะช่วยชีวิตผู้คนมากมาย เราภูมิใจที่ได้บริจาควัคซีนจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดสเหล่านี้ เหมือนเช่นที่ได้ประกาศไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานอกจากนี้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม รัฐบาลสหรัฐยังให้คำมั่นว่าจะบริจาควัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพอีก หนึ่ง ล้านโดสให้กับประเทศไทย ขณะที่ทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวผ่านรายการแจ้งให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลกรณีการจัดสรรวัคซีน Pfizer หนึ่งจุดห้า ล้านโดสให้บุคลากรด่านหน้าว่าจากกรณีโซเชียลมีเดียได้มีการเผยแพร่ถามหาวัคซีน Pfizer ว่าหายไปไหนนั้นข้อเท็จจริงเราได้รับการสนับสนุนวัคซีนจากสหรัฐอเมริกาจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบ โดสซึ่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขจริงและวัคซีนไม่ได้หายไปไหนซึ่งสามารถตรวจสอบกับทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาได้ทั้งนี้เมื่อได้วัคซีนมาก็ได้มีการจัดสรรให้กับกลุ่มบุคลากรต่างๆโดยหลักก็จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ผู้สูงอายุผู้ป่วยเจ็ดโรคเสี่ยงและสตรีมีครรภ์ที่มีอายุครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ